วันครบรอบครับ ยี่สิบ ปีคอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์ครับ ก็ดีใจพรีเซนเตอร์ใหม่ด้วย แล้วก็มีแฟนคลับมาเพียบเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันดีมากๆครับ ก็ดีใจครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานดีๆ วันนี้ของคอนเซปต์ด้วยครับ
ค่ะคือเรียกว่ามาส่งต่อเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับมาส่งต่อครับผม
ค่ะก็อยู่มายาวนานเป็นไงคะได้ใช้บริการบ้างไหมคะแบบเลือกห้องเลือกของอะไรค่ะ
ค่ะ
แน่นอนครับก็ผมก็ใช้ที่บ้านผมก็ใช้คอนคอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์ครับผมก็มีเฟอร์นิเจอร์ของคอนเซปต์หลายชิ้นอยู่ครับ แล้วก็เอ่อเป็นเป็นลูกค้าด้วยครับ นอกจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงกับไลฟ์สไตล์โอยังไงบ้างคะเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เฟอร์นิเจอร์ของคอนเซปต์เขามีหลากหลายมากนะครับเอ่อแล้วก็อย่างคอนเซปต์ที่โอเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็ล่าสุดก็จะเป็นแบบแบบมีฟังก์ชันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่ถ้าได้เห็นโอกับพี่ลูกกอล์ฟนะครับเป็นเอ่อคอลเลกชันอัมสเตอร์ดัมครับผมก็เป็นแบบ เป็นตู้เป็นเตียงแบบใต้เตียงสามารถเก็บแบบกระเป๋าเดินทางได้เลยทั้งใบอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แบบสะดวกมากแล้วก็สวยงามในเวลาเดียวกันด้วยครับ
ค่ะเรียกว่าเหมาะเนาะ
ค่ะ
เหมาะครับผม
ค่ะช่วงนี้อีเวนต์โอ้ทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ กลับมาแน่น
แน่นนิดนึงครับเพราะว่าเออช่วงนี้ละครจะออกครับผม
แน่นเลย
ค่ะ
ครับ
คือมันอั้นมานานป่ะคะแบบช่วงนึงเออ
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้จะได้เห็นหน้าโอยาวๆเลยไหมคะ
ยาวเลยครับหลังจากสามสิบเอ็ดนี้นะครับอย่าลืมดูโอด้วยครับผม
อ๋อพี่โอมีประเด็นอะไรไหมคะ
เออ
ประเด็นตอนนี้ไม่มีครับประเด็นเดียวคือรอละครอย่างเดียวครับ
เอออ่ะหลายคนบอกว่าทองไอ้หมอเอกนี่แหละจะมากู้เรตติ้งให้ช่องพี่โอ
เออ
ครับก็ผมก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบครับเพราะว่าเราตอนเราเล่นเองก็รู้สึกอ่านบทเราก็รู้สึกสนุกมากเราก็รู้สึกว่าเออแบบเป็นอะไรใหม่ๆที่โอ้ไม่เคยทำแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับน้องคิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าไง
ค่ะนักแสดงเองคาดหวังเรื่องเรตติ้งอะไรอย่างงี้ไหมคะในฐานะ
คือตัวโอเองโอ้ไม่ได้คาดหวังเพราะกลัวว่าถ้าแบบมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดเดี๋ยวเราจะเครียดอะไรเงี้ยครับก็เลยแต่ว่าเราในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วครับแต่ก็เชื่อเชื่ออยู่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าคนดูน่าจะชอบครับน่าจะถูกใจคนดูเพราะว่าเราเราเรารู้สึกว่ามันมันมีหลายอารมณ์แล้วก็หลายรสในในละครเราทั้งแบบเอ่อ comedy ทั้งโรแมนติกทั้งเอ่อเรื่องของการให้ความรู้ด้วยเพราะว่าจะเน้นเรื่องของหมอยามากเลยครับ
ค่ะว่ากันตามข่าวก็คือว่าบ่วงนฤมิตแต่มันเรตติ้งตกมาก
ค่ะ
ครับ
คนดูแบบคือเราจะประฉุดไหมเออหรือว่า
เขาก็หวังว่าเรื่องนี้จะฉุดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับผมแต่ว่าเราเราก็อยากให้อยากให้ทุกคนได้ดูครับ
สำหรับโอเองเวลาละครตัวเองออกอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบเช็คตามเช็คไหมคะว่าเอ้ยเรตติ้งมันเป็นยังไงตอนหนึ่งตอนสองตอนสามหรืออะไรอย่างเงี้ย
เช็คครับเช็คครับผมก็ต้องดูครับผมเพราะว่าเออมันเป็นผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่เชื่อว่าความสนุกจะช่วยแน่นอน
จ้ะก็คือไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ตั้งความหวังไว้เรื่องเรตติ้งครับแต่ว่าตั้งตั้งว่าอยากให้คนดูได้ชอบแล้วก็ได้ดูกันเยอะๆครับ
อ่ามีขายของไหมคะซิกแพคจะรอดูเลยหมอยาเนี่ย
ซิกแพคเอ่อก็ก็มีฉากที่บู๊ด้วยครับกับพี่ปัญจันทร์ครับแล้วก็โอ้ก็มีฟิตบ้างเล็กน้อยครับแล้วก็มีเอ่อมีฉากเยอะๆเยอะแยะมากมายครับทั้งฉากแบบเอ่อ ทั้ง ตลกทั้งโรแมนติกทั้งดราม่าใช่ครับ
อีก อ่าเลิฟซีนมีไหมคะ
ต้องติดตามครับ
ไม่กลัวพี่หมากเนาะพี่
มีอยู่แล้วล่ะครับต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ
พี่หมากอะคะพี่หมาก
อะไรนะครับ
ไม่กลัวพี่หมากว่าเนาะ
อ๋อพี่หมากไม่กลัวครับผมพี่หมากก็เป็นน้องผมเอง
อ๋อ เรียกว่าไฟเขียวน่าจะไฟเขียวว่าอย่างนั้น
การแสดง
ไฟเขียวอยู่แล้วครับอย่างตอนนี้เขาบอกว่าเอ่อ เอ็ม เค คือหมากคิมตอนนี้เป็น เอ็ม เค มาริโอคิมแล้วนะฮะ
อ๋อเราก็
เออครับผมพี่รู้ป่ะครับ
<laughs> ว่า
แว่นล่วงฮะ
ต้องบอกต้องบอกไหมคะเวลาแบบในฐานะที่เราสนิทกันขนาดเนี้ยเวลาแบบอาจจะมีกุ๊กกิ๊กอาจจะเยอะไปต้องบอกหมากเขาไหมคะโอ
ไม่ได้บอกครับเพราะว่า น้องคิมเป็นนักแสดงมืออาชีพครับเวลาเราไปเล่นหรือว่าเราไปแสดงละครอย่างเงี้ยเราไม่ได้มันไม่ได้เป็นตัวเราเนี่ยครับเราเราเราสวมวิญญาณตัวละครอยู่เพราะฉะนั้นเราเราไม่ได้ไม่ได้ไป แล้วเราก็ไม่ได้ไปคิดอะไรอย่างนั้นด้วยครับเราเราทำหน้าที่ของเรา
ค่ะเรียกว่าไม่เกรงเราตามสบาย
ไม่เก่งจ้ะ
ค่ะอ่ะล่าสุด
พูดถึงพรุ่งนี้จะเปิดตัวหนัง
ครับ
หนังแบบฮอลลีวูดไหมคะหนังแบบว่า
วันไหนฮะ
พรุ่งนี้คือคือบอกว่าเออพี่พี่โอ go inter แล้วอะไร
เออทุกคนทำของร่วงหมดเลยนะครับพี่ แม่
อ่า
ครับ
อ่าค่ะ
<laughs> คือเหมือนแบบว่ากลับมารับงานต่างประเทศอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เออ
ไม่ครับเป็นหนังหนังไทยครับเป็นหนังไทยใช่ครับอืม
แต่ว่ามีนักแสดงต่างชาติด้วย
เออไม่มีครับมีแต่คนไทยครับ
อ๋อ
อืม
อืม
กลับเล่นกลับมาเล่นหนังอีกครั้งบทบาทเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
ก็บทบาทก็เออเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวบอกพรุ่งนี้ดีกว่า
อ่าได้โอเคค่ะอ่ะ
อืม
มีคนแซวว่าอยากให้พี่โอเล่นหนังกับพี่ซันนี่
ก็
อ๋อครับก็
มีโอกาสเห็นเห็นกระทู้นี้บ้างไหมคะ
ไม่ไม่ได้เห็นครับแต่แต่ก็เห็นเห็นในคอมเมนต์ในจีเฉยครับ
เออ ค่ะ
ส่วนตัวเราว่ายังไงคะยินดีไหมถ้าได้เล่นด้วยกัน
ยินดีอยู่แล้วครับพี่พี่ซันนี่เขาเป็นเหมือนไอดอลคนหนึ่งด้วยครับก็ก็ดีใจถ้ามีโอกาสครับ
เมื่อวานได้เจอพี่ซันนี่ด้วยเห็นถ่ายรูปคู่กันด้วย
ถ่ายรูปคู่ครับผมไปขอถ่ายรูปฮะครับผม
คนก็ยิ่งลุ้นใหญ่เลยอุ้ยจะมีงานร่วมกันไหม
ในอนาคตไม่แน่ครับตอนนี้ไม่มีฮะครับผม
แล้วมีพูดคุยกันไหม
ไม่ได้พูดคุยครับใช่ครับ
พี่โอเคยคิดไหมว่าถ้าเราแบบได้ร่วมงานกับซันนี่แล้วเอ้ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คงจะรั่วมากครับพี่ครับผม
<laughs> เหมือน
ค่ะ
character เราก็คล้ายๆกัน คล้ายไหมคะ
คนละแบบว่าพี่ซันนี่เขาเขาหล่อของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอโอโอก็โอก็ชื่นชมผลงานแล้วก็ติดตาม
แล้วพี่โอหล่อสู้พี่ซันนี่ได้ไหมคะ
เออเราคนละแบบครับผม
พี่โอหล่อแบบไหนคะละมุน
ครับผม แบบเด็กน้อย
หล่อ
เด็กน้อยใช่
น้อยมากแล้วพี่ซันนี่หล่อแบบไหนคะ
ครับ พี่ซันนี่เขาหล่อแบบว่า เป็นแบบ เป็นผู้สาวทุกคนต้องกรี๊ดอะพี่เออทุกคนต้องแบบมีพี่ซันนี่อยู่ในใจแน่นอน
ค่ะ แต่ความฮานี่คิดว่าใครจะจะ win กว่ากัน
ไม่เราไม่แข่งกันดีกว่าพี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เขามีรายชื่อเป็นนักแสดงฝรั่งเธอรู้เปล่าพวกเนี้ย